สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจันนะคะ จากช่องรายการ @duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกันย์นะคะเกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีกันย์ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 2 ค่ะ 3 นะคะ 4 ค่ะ 5 6 นะคะ 7 8 9 นะคะ 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของใครนะคะ ถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการคำทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะที่ LINE แอด @duangpayakorn ค่ะ โอเคค่ะ และนี่คือนะคะคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกันย์นะคะ ประจำวันที่ 1 เมษายนถึง 15 เมษายนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ ระดับหนึ่งนะ เป็นคอร์สไพ่ที่เน้นในเรื่องของความเข้าใจเน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงนะคะสำหรับท่านนะคะที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพหลักเพิ่มเติมรายได้ของตนเองนะคะคอร์สไพ่ออนไลน์ของอาจารย์ตอบโจทย์ทุกคนค่ะ คุณไม่มีพื้นฐานคุณก็เรียนได้นะคะท่านใดที่มีความสนใจ ในการเรียนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ ก็สอบถามเข้ามานะคะที่ LINE แอด @duangpayakorn ค่ะโอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีกันย์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนเมษายนแต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทราบก่อนว่าชาวราศีกันย์นั้นเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเขาเป็นชาวธาตุดินนะคะเป็นชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นดินเนี่ยจะมีลักษณะคือหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นด้วยนะ แต่ในลักษณะของไพ่ประจำราศีกันย์ค่ะไพ่ของเขาคือไพ่ฤาษีนะ เป็นไพ่ Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกันย์เนี่ยมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เก่งเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้าน หากเรื่องไหนที่เขาจะแบ่งปันสอนใครก็ตาม เขาต้องรู้ลึกรู้จริง ไม่งั้นเขาก็จะไม่ทำเด็ดขาดนะคะทำทุกอย่างด้วยความใจเย็นด้วย นี่คือลักษณะของไพ่ประจำตัวนะคะ แล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ ทีนี้เราดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนคุณได้ไพ่อะไรค่ะ คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เด็กถือเหรียญคือคุณเริ่มมองเห็นทิศทางบางอย่างในเรื่องของการงานการกระทำว่าควรเป็นไปในทิศทางไหน พินิจพิจารณาและก็มองลู่ทางต่างๆของเส้นทางการงานที่จะเกิดขึ้นที่จะก่อเกิดเรื่องของรายได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านการงานนั้นอะไรโดดเด่นเนาะ การงานของคุณนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะตำแหน่งการงานของคุณได้ไพ่9ถ้วยหมายถึงว่าชาวราศีกันค่ะส่วนใหญ่คุณจะมีความพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่คือในตอนนี้ในเรื่องของการงานการกระทำอาจจะเป็นไปในลักษณะของการได้โชว์องค์ความรู้ต่างๆที่เป็นทักษะพิเศษส่วนตัวของคุณในการนำเสนอในการลงมือทำหรือว่าใครกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพใหม่ๆอยู่นะก็ขอให้แสดงในเรื่องนี้ให้ชัดเจนแสดงเรื่องของจุดเด่นของตัวคุณว่าคุณเก่งคุณเชี่ยวชาญคุณถนัดในเรื่องไหนเวลาที่คุณไปสอบสัมภาษณ์หรือไปติดต่อเรื่องของการงานก็โชว์ทักษะโชว์ไอเดียโชว์ความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ให้เห็นเด่นชัดเพราะนั่นหมายถึงเมื่อคุณทำทั้งหมดที่อาจารย์บอกกล่าวมามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นสูงสร้างความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวและมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าไพ่9ถ้วยมาเนี่ยแสดงออกทุกอย่างก็จริงนะแต่จะต้องให้อยู่ในขอบเขตความพอดีอย่าให้มากเกินไปไม่เช่นนั้นแล้วคนที่อยู่ใกล้คุณนะคะเห็นการกระทำของคุณเห็นการแสดงออกของคุณอาจจะมองว่าคุณอวดดีคุณอวดเก่งก็ได้อาจจะเกิดการหมั่นไส้เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะให้พอดีให้พอดีจะดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้มีทักษะที่พิเศษเหนือผู้อื่นแตกต่างจากผู้อื่นเพราะฉะนั้นการตอบตกลงรับคุณสมัครเข้าครับคุณเข้าทำงานในองค์กรก็จะง่ายดายมากขึ้นหรือไปเจรจางานก็จะง่ายดายมากขึ้นเพราะเราไปด้วยความนอบน้อมถ่อมตนแต่ว่าเป็นการเก่งจริงนะคะเก่งจริงมีความสามารถจริงสามารถทำได้จริงแบบนี้ค่ะเกิดทุกอย่างจะส่งผลให้ตัวคุณเอง มีความสุขมีความมั่นคงในเรื่องของการงานค่ะนี่ค่ะจะได้โชว์ทักษะที่เป็น องค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวคุณนะอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเน้นอย่างหนึ่งนะคะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความรู้สึกแบบแกว่งๆว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นคือบางครั้งเนี่ยคุณมีความไม่มั่นใจอยู่มีความลังเลอยู่ไอ้ความลังเลใจของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณติดขัดเกิดขึ้นได้ในเรื่องของความสับสนระมัดระวังในเรื่องของความสับสนบางสิ่งบางอย่างจากการกระทำที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นอย่างไรนะไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนขอให้คุณมั่นใจนะคะตรวจทานให้ดีนะตรวจทานให้ดีให้พอนะต้องเช็คในเรื่องของผลลัพธ์ต่างๆว่าเป็นไปแบบที่คุณนั้นได้วางแผนไว้ไหมเด็กถือเหรียญนะเช็คว่ามันเป็นไปตามแผนงานที่คุณได้วางแผนไว้ไหมถ้ามันเป็นไปตามนั้นก็สบายใจได้แต่ถ้ายังปุ๊บจะส่งผลให้ตัวคุณเป็นราชินีพระจันทร์เลยสับสนหงุดหงิดใจแบบไม่ได้ดั่งใจเราอะพอไม่ได้ดั่งใจเราคุณก็จะหงุดหงิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นไปอย่างที่คุณนั้นคาดการไว้อย่างแน่นอนแต่คุณต้องตรวจสอบแบบทุกขั้นตอนแบบละเอียดหน่อยนะคะว่าสมัครงานชัวร์ไหมทำงานและผลงานเป็นยังไงมีอะไรตกหล่นหรือไม่อย่างไรกลับไปตรวจสอบโน้อย่าละเลยนะคะเพราะตอนนี้เรื่องงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ ทุกๆคนในสถานการณ์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะที่ต้องตรวจสอบที่จะต้องเช็คให้ละเอียดเพื่อที่ว่าคุณจะได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรให้กับบริษัทคุณด้วยเนาะทีนี้ในเรื่องของ รายรับรายได้ค่ะคุณได้ไพ่เด็กถือดาบนั่นหมายถึงว่าทิศทางของรายรับนั้นก็เป็นไปแบบที่คุณนั้นคาดการไว้อาจจะมีการต้องรบราอาจจะมีการต้องแบบต่อสู้หรือแบบแสดงจุดยืนอะไรบางอย่างในเรื่องของผลประโยชน์คุณจะ action ได้เต็มที่นะเพราะว่าทิศทางมาดีถ้าคุณเคลียร์ในเรื่องราวของงานตรงนี้ได้นะคะการแสดงออกหรือการลงมือทำเนี่ยไพ่ราชินีพระจันทร์ก็จะเป็นไปในทิศทางบวกเป็นไปในพลังงานที่ดีนั่นส่งผลให้รายรับรายได้ของคุณเป็นไปแบบ เด็กถือดาบคืออะไรมาขวางหน้าก็ขวางคุณไม่ได้คุณจะหาเหตุผลมาประกอบจนคุณฟาดฟันฝ่าฟันเลยละกันค่ะให้ได้ผลลัพธ์ให้ได้ยอดเงินตามที่คุณนั้นต้องการนะจะมีเรื่องของเงินปันผลจะมีเรื่องของรายรับที่ดีเกิดขึ้นมีในเรื่องของเงินตกเบิกทุกๆอย่างค่ะเรื่องของการเงินจะมีเข้ามาแต่ต้องมาจากการแบบต่อสู้หน่อยนะคือจริงๆแล้วมันควรจะต้องไปตาม step ขั้นตอนที่เราได้คิดเอาไว้แต่บางครั้งมันอาจจะล่าช้าเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบแสดงจุดยืนหน่อยว่านี่คือผลงานเรานี่คือสิ่งที่เรา ได้ลงมือลงแรงมาและก็คู่ควรกับผลลัพธ์หรือผลประโยชน์หรือรายได้รายรับต่างๆที่จะตอบแทนกลับมาด้วยนะคะคุณต้องมีจุดยืนในเรื่องนี้ในขณะเดียวกันอาจจะพบว่ามีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นแต่เป็นการจ่ายไปเพื่อทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขและตัวคุณเองก็ภูมิใจในสิ่งนี้ด้วยนะคะชาวราศีกันในขณะนี้ค่ะหากคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยชะลอไว้ก่อนละกันนะคะเพราะว่าทิศทางรายรับเนี่ยมันยังไม่คงที่แบบชัดเจนนะเพราะเด็กถือดาบเนี่ยหมายถึงรายรับรายได้เนี่ยมันไม่คงที่มันได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยฟาดฟันมากว่าจะได้นะเพราะฉะนั้นต้องชะลอเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติมหากจะต้องการขยับขยายร้านหรือทำอย่างอื่นเพิ่มเติมในธุรกิจที่2 3 4 ชะลอหยุดไว้ก่อนนะหรืออาจจะแบบเอาเงินไปต่อยอดในเรื่ององค์ความรู้เพราะชาวราศีกันเขาชอบศึกษาหาความรู้เนาะ เอาเงินไปต่อยอดในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีว่าการเงินของเรามันคงที่อยู่ใช่หรือไม่ถ้ามันสะดุดก็ต้องหยุดในเรื่องของเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะเก็บเงินไว้ก่อนแล้วก็ดูลู่ทางว่ามันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนนะเพราะว่า คนแฮงแมนเนี่ยเป็นเรื่องของการรอจังหวะรอโอกาสบางอย่างที่ดีนะของตนเองที่จะเกิดขึ้นนะที่ไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดแต่มันต้องรอจังหวะนิดนึงและในความสำเร็จคุณเป็นราชินีพระจันทร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ในเรื่องของจังหวะโอกาสที่ใช่จริงๆก่อนแล้วค่อยลงมือทำถ้ายังไม่ใช่ก็รอไปก่อนยังไม่ต้องทำนะในเรื่องการขยับขยายต่างๆค่ะดูเรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่นะคะคุณได้ไพ่9เหรียญหมายถึงช่วงนี้ค่ะในเรื่องของความรักเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการ support ด้านการเงินหรือใดๆก็ตามทำให้คุณสุขกายสบายใจเรื่องของการใช้ชีวิตคู่แต่ถ้าคนโสดนะคะช่วงนี้หยุดเรื่องของความรักก่อนละกันนะคะหยุดคิดหยุดกังวลหยุด หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาการทบทวนอะไรบางอย่างนะซึ่งยังไม่พร้อมที่คุณจะเปิดใจรับใครในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเรียกได้ว่าความรักคนโสดไม่โดดเด่นสถานการณ์ในช่วงนี้ต้องไปชัดเจนในเรื่องของการงานให้ชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวความรักค่อยว่ากันอีกทีในช่วงครึ่งเดือนหลังของเมษายนค่ะส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายหรือว่าสิ่งควรระมัดระวังค่ะสุขภาพร่างกายอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าไพ่แฮงแมนมาคือระวังโรคเครียดโรคปวดหัวโรคไมเกรนต่างๆจะถามหาได้นะพักผ่อนได้เพียงพอนอนหลับไม่เต็มอิ่มแบบนี้ค่ะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้รวมทั้งถ้า10ดาบมาเนี่ยเป็นเรื่องของระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆแนวกระดูกสันหลังต้องระมัดระวังการเดินเหินการหกล้มเนี่ยค่ะต้องระวังเรื่องกระดูกข้อเคลื่อนต่างๆต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า10ดาบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอรินะตำแหน่งอรินั่นหมายถึงว่าอุปสรรคติดขัดเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากจะไปไหนจะเดินทางจะทำอะไรให้อยู่ด้วยความปลอดภัยนะเตือนตัวเองทุกครั้งที่คุณจะต้องเดินทางหรือทำกิจกรรมอะไรดูในเรื่องของอายุในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายเป็นองค์ประกอบด้วยนะไม่ใช่ว่าไปทำอะไรที่มันเกินขีดจำกัดของร่างกายที่สามารถทนรับได้หรือเราไม่เคยฝึกมาแล้วไปทำเนี่ยอาจจะเกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบหรือข้อ กระดูกเคลื่อนได้นะต้องระวังเรื่องนี้นะคะเพราะ10ดาบอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษละกันค่ะรวมทั้งตอนนี้คุณจะสังเกตว่าจะมีโชคบางอย่างเกิดขึ้นนะชาวราศีกันค่ะฟังดีๆนะมีโชคนะคะมีโชคที่ดีเกิดขึ้นอาจหนึ่งอาจจะเป็นโชคเรื่องของการงานนะสองอาจจะเป็นโชคในเรื่องของรายรับรายได้แต่เป็นโชคที่ดีเป็นโชคลาภได้ไหมได้เป็นโชคดีเรื่องการเงินได้ไหมได้วงล้อโชคชะตาหมายถึงช่วงจังหวะดีๆของชีวิตเริ่มวนเวียนเข้ามาเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณและเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจจะดีๆในช่วงต้นเดือนแต่แบบดีแบบค่อยเป็นค่อยไปและจะโดดเด่นในช่วงปลายเดือนปลายเดือนมีโอกาสไม่ใช่ปลายเดือนค่ะกลางเดือนของเมษายนนะมีโอกาสมีโชคลาภด้วยต้องบอกแบบนี้นะมีโชคลาภช่วงกลางเดือนของเดือนเมษายนนะคะเพราะฉะนั้นดูทิศทางให้ดีนะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในรอบอายุของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะและนี่คือดวงชะตาของชาวราศีกันที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่1เมษายนถึง15เมษายนก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี้ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ